สู้ด้วยเสียงเพลงก็แล้ว
อืม
ก็ เนี่ยมาร่วมสู้จริงๆกับพี่น้อง มวลมหาประชาชนตอนนี้คือ สันติอหิงสาแบบจริงๆนะ
อืม
นะครับ กระทั่งพูดต้องสุภาพ <laughs> ไม่ด่าเพลงผมนี่ไม่มีเพลงที่จะไปด่า เลยไม่มีเพลงผมไม่มี มีแต่บอกให้รักกันนะ นาฬิกาปลุกเวลาให้ทำงาน บริวารพ้องเพื่อนรอเคลื่อนไหว สุดสายตาสังคมคอยห่วงใย ทำเพื่อใคร ตัวกูหรือผู้คอย บนเส้นทางยาวนานทั้งชีวิต ลิขิตแล้วเลือกไว้ ไม่เคยถอย ผ่านร้อนหนาวฝากไว้ กี่ริ้วรอย บนภูดอย ในเมืองถึงพื้นทราย อยากให้มี รักหนึ่งเดียวกันทั้งโลก หยุดความเศร้า หยุดโศกหยุดก่อการร้าย หยุดสงครามหยุดโลกร้อนคนละลาย อยู่ง่ายๆอยู่ด้วยกัน ไม่รวยจน คิดถึง วันคืนที่เคยผ่าน ออกจากบ้านแสวงหาไปทุกหน สุดท้ายเข้าใจ ชีวิตคน จงอยู่บน ข เพียงพอดีงาม ให้มีรักหนึ่งเดียวกันทั้งโลก หยุดความเศร้า หยุดโศกหยุดก่อการร้าย หยุดสงครามหยุดโลกร้อนคนละลาย อยู่ง่ายๆอยู่ด้วยกันเมื่อรวยจน คิดถึง วันคืนที่เคยผ่าน ออกจากบ้านแสวงหาไปทุกคน สุดท้ายเข้าใจ ชีวิตคน จงอยู่บน พอเพียงพอดีงาม สุดท้ายเข้าใจ ชีวิตคน จงอยู่บน พอเพียงพอดีงาม โอเค อ้าวเห็นพี่น้องเหมือน เริ่มตื่นขึ้นมาก็ ลำวงไหมลำวงไหมเออ ฟังจดหมายจากชาวนา จากคุณแป๊ะแป๊ะมีไหมยังครับ
มีแล้วครับ
โอเคนะวันนี้ไม่เป็นหวัดเป็นไอเนาะ
ยังยังนิดหน่อยครับ
เออเออเออ
พอได้
ครับพวกเราเป็นวงที่เข้มเข้มวงหนึ่ง ดูถ่ายรูปออกมาแล้วรู้เลยนะฮะ เยี่ยม
เยี่ยมแต่
เยี่ยมแต่ไม่โหด
เยี่ยมเยี่ยมแต่อ่อน
แต่ก็มารวมวงกันได้ก็ดีตรงนี้นะ เฉพาะงานปีนี้เท่านั้นงาน
ครับ
ไม่ใช่ปีนี้งานเคลื่อนไหวครั้งนี้นะ เกิดวงนี้ขึ้นมานะครับก็
มาโดยธรรมชาตินะพี่หว่องนะ
เออผม ปกติไม่ค่อยมีรูปถ่ายดูไงพอดูรูปถ่ายแล้วมันมีจินตนาการเลยนะ
ฮะ อืม
ว่าเออจริงๆมันก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตนี่ที่ไปรวม
อืม
ไม่รู้รวมอะไรมา รวมหัวใจที่ พวกใจถึงอ่ะ พวกที่ ไม่เกี่ยงกับว่าเล่นเอาค่าตัวอะไรเงี้ยเอออันนี้ผมชอบตรงนี้นะครับเรามาเล่นเอาบุญนะฮะ
ครับ
ฟังจดหมายจากชาวนา
จดหมายชาวนาฉบับนี้เขียนที่บ้านป่าดงดอนเขียนถึงผู้อยู่ในนครความเดือดร้อนชาวนายิ่งใหญ่อันความเดือดร้อนชาวนายิ่งใหญ่ ทำนาก็พอได้ข้าวทำไรก็พอกิน อยากแค้นไปทั่วแดนดินทุกพูดรีบกินเราแทบอดตายทุกพูดรีบกินเราแทบอดตาย เพื่อนเนื้อจงเห็นใจเฮาบ้าง อย่าสร้างแอกกดคอกัน ชีวิตมันไม่ใช่ความฝันธรรมชาติลงทันก็ยังพอทนธรรมชาติลงทันก็ยังพอทน เห็นใจคนจนบางเถิดเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน อย่าเย้ยอย่าเหยียดย้ำย้ำเราคนเหมือนกันก็บ่มีชั้นชนเราคนเหมือนกันบ่มีชั้นชน ยากจนอย่าตามเข็นฆ่า ชาวนาจะหันต่อก่อนโปรดต้องช่วยไทยช่วยทอนโอ้ยแสนอ่อนซ้อนพวกเขาชาวนาโอ้ยแสนอ่อนซ้อนพวกเขาชาวนา ชนชั้นแยกกันไม่ได้ คนไทยร่วมแผ่นดินทองอยากแค้นอึดอยากปากมองอย่าให้เฮาต้องลุกฮือถือปืนอย่าให้เฮาต้องลุกฮือถือปืน เพื่อนเอ๋ยจงเห็นใจเฮาบ้างอย่าสร้างแตกกดคอกัน ชีวิตมันไม่ใช่ความฝันธรรมชาติลงทันก็ยังพอทนธรรมชาติลงทันก็ยังพอทน เห็นใจคนจนบางเถิดเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน อย่าเย้ยอย่าเหยียดยามยันเราคนเหมือนกันก็บ่มีชั้นชนเราคนเหมือนกันบ่มีชั้นชน ยากจนอย่าตามเข็นฆ่า ชาวนาจะหันต่อก่อนโปรดจงช่วยไทยช่วยทอนโอ้ยแสนอ่อนซ้อนพวกเขาชาวนาโอ้ยแสนอ่อนซ้อนพวกเขาชาวนา ชนชั้นแยกกันไม่ได้ คนไทยร่วมแผ่นดินทองอยากแค้นลุกจากปากมองอย่าให้เฮาต้องลุกมือถือปืนอย่าให้เฮาต้องลุกมือถือปืนอย่าให้เฮาต้องลุกมือถือปืน
ขอบคุณครับจดหมายจากชาวนา
นี่ถ้าเป็นเวทีกบทเนี่ยเขาเรียกว่า
ได้ฟ้อน
หมดรอบ
หมดรอบ
เสียง หมดรอบจะเสียงนกหวีดขึ้นมาแล้วก็ให้ซื้อตั๋วใหม่
ตัว
<laughs> ยี่สิบบาท อ้าวเราวงอีกสักยก ครกหนึ่งเอ้ยไม่ใช่
อะไรนะครับ
ฮะ โอ้ครับผมอ่ะที่นี่ฟรีมาเลยอ้าว รำวง รำวงตำมะละกอ อ่ะคุณป้าเนี่ยเป็นเมื่อกี้ก็ไปฟ้อนที่นู่นมา <laughs> ดูในทีวีดูใน
จำได้ จำได้
จำได้อีกนะ
ทีวี
จำได้คุณ เขาเรียกคุณป้าวิ่งลอก
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อ๋อครับ ผมก็เริ่มเรียกเขา น้องๆเขาก็เรียกคุณตาแล้ว <laughs> อ้าว รำวงตำมะละกอ
ตำตำเธอตำตำ ตำตำเธอตำตำมาตอกมาตำไม่ต้องความจน ทุกทุกทุกก็ต้องทน ทุกทุกทุกก็ต้องทนไม่มีสิทธิ์บนชนชั้นส้มตำไม่มีสิทธิ์บนชนชั้นส้มตำ
อ้าวหอมแผ่นดินต่อไปเลย เอ
โอ
อ
้
บ้านเราเนี่ยทุ่งนาป่าเขามันน่าอยู่จริงๆ เออ หอมแผ่นดินหอมกลิ่นลำดวน หอมอบอวนเข้าไปถึงสวง มืดแล้วตะวันลาร่วง มืดแล้วตะวันลาร่วงหอมกว่าใดทั้งปวงโอ้เจ้าลำดวนจง หอมมาลาไม้ป่าหน้าแล้ง ดอกสะแบงหมุนลอยเล่นลม ดอกพยอมเจ้าหอมชวนดมเอาละว่า
ดอกพยอมเจ้าหอมชวนดม
หอมกลิ่นโคลนตมทุ่งนาฟางข้าว หอมดอกเดือชาวไร่ชาวนาหอมยิ่งกว่าเมืองกรุงน้ำเน่า อยู่บ้านนอกหอมดอกลำดวนเมืองกรุงอบอวนไปด้วยควันพิษมึนเมา พอโลกมันร้อนจะหาอะไรบรรเทา
มันร้อนจะหาอะไรบรรเทา
คิดฮอดบ้านเฮาที่ที่เคยเกิดตาย จากมาไกลบ้านผักเขาเมืองสุรินทร์ หอมแผ่นดินยังติดตรึงหัวใจ ลำดวนเจ้าหอมไปไกลเอาละว่า
ลำดวนเจ้าหอมไปไกล
อยากปลูกเอาไว้ให้มันหอมแผ่นดินอยากปลูกเอาไว้ เออ จริงๆเฉย หอมดอกเหงื่อชาวไร่ชาวนา หอมยิ่งกว่าเมืองกรุงน้ำเน่า อยู่บนนอกหอมดอกลำดวนเมืองกรุงอดอวนไปด้วยควันพิษมึนเมา ก็โลกมันรักจะหาอะไรบรรเทา
โลกมันร้อนจะหาอะไรบรรเทา
คิดฮอดบ้านเฮาสิ่งที่เคยเกิดกาย จากมาไกลบ้านฝักไหมเมืองสุรินทร์ หอมแผ่นดินยังติดตึงหัวใจ ลำดวนเจ้าหอมไปไกลอะไรวะ
ลำดวนเจ้าหอมไปไกล
อยากปลูกเอาไว้ให้มันหอมแผ่นดินอยากปลูกเอาไว้ให้มันหอมแผ่นดิน เอ่อ
ก็หมดไปอีกรอบหนึ่ง
ผมไม่ทราบว่าเวลาถึงไหนเพราะว่ายังมีอีกเล่นเล่นเล่นอีกเล่นอีกคปท
ใช่ฮะเพราะว่าเราจะเล่นประมาณเอ่อ
เที่ยงคืนหรือว่าห้าทุ่มครึ่งไม่จำไม่ได้
ไม่ไม่ฮะครับประมาณห้าทุ่มสี่ห้าครับเตรียม standby ครับ
อ๋อ
แต่เราจะเล่นอีกประมาณสักยี่สิบเพลงก็น่าจะพอนะพี่
เราเล่นอีกสักเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเพลงก็น่าจะพอนะพี่
ไม่ถึง <laughs> เพลงอะไรดี
อะไรดีฮะ
ลอยนวลนะมั้งนะ
ลอยนวลนี่ไง เอานวลลอยบัวลอย
ฆาตกรยังลอยหน้าผู้เข็นฆ่ายังลอยนวล วีรชนจะนอนตาหลับได้อย่างไร ยังลอยนวลยังก่อกวนยังทิ้งขว้าง ทำเป็นคนเหมือนไม่เคยมีความหลัง ทำลงไปกับมือลืมหรือยัง
ผมทำลงไปกับมือลืมหรือยัง
หัวใจฉันพังแล้วเธอยังเดินลอยนวล เดินลอยชายทำไมอายอะไรทั้งสิ้น โบกโบยบินไม่สนใจใครได้แผล รักทำไมบ้าไปใหญ่เธอไม่แฟร์
รักทำไมบ้าไปใหญ่เธอไม่แฟร์
ที่ฉันอ่อนแอเที่ยวรังแกกันตามสบาย คนอย่างเราเขาไม่เข้าใจ ข้างในหัวใจยังว่าง ดูกระหน่ำดูแต่ทำเป็นบอบบาง อ้างว้างสิจนเลอะเลือน ยังรอยแผลยังไม่แลยังร่องรอย ยังรอคอยความจริงใจไม่แปรเปลี่ยน จะเก็บเรื่องราวเอาไว้เป็นบทเรียน ขออย่าเจอคนเพี้ยนเพี้ยนอย่างนั้นกู คนอย่างเราเขาไม่เข้าใจ ข้างในหัวใจยังกว้าง โดนกระหน่ำโดนกระทำจนบอบบาง อ้างว้างเสียจนเลอะเลือน ยังลอยแพยังไม่แลยังล่องลอย ยังรอคอยความจริงใจไม่แปรเปลี่ยน จะเก็บเรื่องราวเอาไว้เป็นบทเรียน ขออย่าเจอคนเพี้ยนเพี้ยนอย่างนางกู ยังลอยนวลยังก่อกวนยังยิ้มกว้าง ทำเป็นคนเหมือนไม่เคยมีความหลัง ทำลงไปกับมือลืมหรือยัง
ทำลงไปกับมือลืมหรือยัง
หัวใจฉันพังแล้วเธอยังเดินลอยนวล
หัวใจฉันพังแล้วเธอยังเดินลอยนวลหัวใจฉันพังแล้วเธอยังเดินลอยนวล
พเนจรล่อนเล่ไปตามถนนสายมิตรภาพ
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฟ้า ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันเจ้าฝันมันโลกมีสุขมาเลยมาลัง โอ้ยามนี้เราวิดังแสงลอยรา สกุณาเจ้าบินจากฟ้าสู่รัง บินไปเถิดเจ้านกน้อยผู้น่าชังตราบชีพยังชีวิตเจ้าก็ต้องบิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจบิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินน้ำตายังจ้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทาง คงใจเถิดสุขฟ้ารางราง โลกไม่รักเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจบิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินสายตายังต้องมองทาง บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์บนพเนจรกระเป๋าเดินทาง มุ่งไปเถิดสู่ขอบฟ้าระวังระวัง โลกไม่รักเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน โลกไม่รักเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน ครับพี่น้องครับตามคำสัญญา ลากันตรงนี้เราค่อยพบกันใหม่นะครับดูแลสุขภาพให้ดีเพราะว่ายิ่งใกล้ถึงวันชัยยิ่งต้องมีสุขภาพที่ดีนะครับอาจจะเดินทางไกลอีกระยะหนึ่งเลยแหละครับโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ไปแล้วโว้ย แก เดี๋ยวก็มาสิวะ
ยังไงยังไงน้าหว่องก็ยังอยู่กับเรานะครับ ทุกครั้งเราก็จะเห็น